ย้อนหลังกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นับเป็นปีที่บริษัท EMINENTAIR ประเทศไทยจำกัดได้ถูกก่อตั้งขึ้น โดยคุณณรงค์ศักดิ์สุนทรวสุ ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า ห้าสิบ ไร่ของจังหวัดสมุทรปราการ บริษัท EMINENTAIR ประเทศไทยจำกัด ผลิตเครื่องปรับอากาศและอุปกรณ์ของเครื่องทำความเย็น ทั้งคอยล์ร้อนและคอยล์เย็น ตลอดระยะเวลาอันยาวนานจากอดีตจวบจนปัจจุบัน บริษัทได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ และพัฒนาคุณภาพสินค้าอยู่ตลอดเวลา จนเป็นที่ยอมรับของลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลก การทำงาน บริษัทมีการทำงานโดยแยกเป็นแผนกต่างๆ ตามหน้าที่ความรับผิดชอบออกจากกันอย่างชัดเจน ภายใต้นโยบายการทำงาน ผลิตสินค้าดี มีการพัฒนา ส่งของตรงเวลา ลูกค้าพึงพอใจ คือสิ่งที่บริษัทยึดมั่น เพื่อให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจสูงสุด โดยยึดถือการทำงานคือ หนึ่ง พนักงานทุกคนมีส่วนร่วมในคุณภาพ สอง ผลิตสินค้าได้มาตรฐานตรงความต้องการ สาม จัดส่งสินค้าได้ถูกต้องครบถ้วนตรงเวลา สี่ พัฒนาสินค้าและบริการอย่างต่อเนื่อง ด้วยการทำงานที่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพและคุณภาพของสินค้าที่ได้มาตรฐาน การส่งมอบที่ตรงเวลา ทำให้บริษัทได้รับความไว้วางใจจากบริษัทชั้นนำระดับโลกต่างๆมากมาย เครือข่าย บริษัทได้จัดตั้งเครือข่ายการจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วทุกมุมโลก ในประเทศไทย บริษัทมีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า สามร้อย รายทั่วประเทศ ในต่างประเทศ บริษัท Eminent Air จำกัด ได้ส่งสินค้าออกไปจำหน่ายยังทวีปต่างๆ ทวีปเอเชีย มีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศไทย ตะวันออกกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองซาจา ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ทวีปอเมริกาเหนือ มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองไมอามี่ ประเทศสหรัฐอเมริกา ดูแลครอบคลุมไปถึงประเทศต่างๆ แถบทวีปอเมริกาใต้อีกด้วย แอฟริกา ยุโรป ออสเตรเลีย บริษัท Eminent Air ประเทศไทยจำกัดมีสินค้าหลัก สอง ประเภทคือ หนึ่ง เครื่องปรับอากาศ สอง คอยล์ เครื่องปรับอากาศ บริษัท Eminent Air ประเทศไทยจำกัด ผลิตเครื่องปรับอากาศมีให้เลือกใช้ตามความเหมาะสมกับสถานที่ ตั้งแต่บ้านพักอาศัย อาคารสำนักงาน สถานที่ราชการ ซึ่งได้แก่เครื่องปรับอากาศแบบคอยล์ร้อนและคอยล์เย็น มีขนาดตั้งแต่ เก้าพัน ถึง สี่แสน บี ที ยู โดยมีให้เลือกหลายประเภทดังนี้ สินค้าที่ผลิตเสร็จพร้อมใช้งาน ชิ้นส่วนประกอบ อุปกรณ์น็อกดาวน์ และอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้กับระบบปรับอากาศ Eminent Air มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกครบทุกการใช้งาน ดังนี้ แบบติดผนัง แบบตั้งพื้นหรือแขวน แบบฝังในฝ้า แบบตู้ฝังในเพดาน แบบตู้ตั้งพื้นอิสระ แบบท่อดักลม Eminent Air สามารถผลิตเครื่องปรับอากาศให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า เช่นเครื่องปรับอากาศที่ทำความเย็นอย่างเดียว และเครื่องปรับอากาศที่ทำความเย็นและความร้อน มีทั้งระบบฮีเตอร์และฮีทปั๊ม ซึ่งเครื่องปรับอากาศทุกรุ่นได้ออกแบบให้สอดคล้องกับระบบกระแสไฟฟ้าในแต่ละภูมิภาคทั่วโลก โดยมีทั้งระบบ Single Phase และ Three Phase แรงดันไฟฟ้าตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ ถึง สี่ร้อยหกสิบ โวลต์ ความถี่ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์ มีให้เลือกทั้งระบบน้ำยาและระบบน้ำเย็น คอยล์ คอยล์เป็นส่วนประกอบสำคัญของเครื่องปรับอากาศ แบ่งเป็นคอยล์เย็นและคอยล์ร้อน ซึ่งคอยล์ทั้งสองประเภทนี้ยังแยกตามขนาดของท่อทองแดงได้สองขนาด คือคอยล์ท่อขนาด สามส่วนแปด นิ้ว และคอยล์ท่อขนาด เจ็ด มิลลิเมตร โดยสามารถเลือกลักษณะภายในท่อเป็นท่อเรียบหรือท่อเกลียว การผลิต การผลิตคอยล์แบ่งออกเป็นชิ้นส่วนหลักๆ คือ การผลิตแผงระบายความเย็นและความร้อน แผงระบายความเย็นและความร้อนเป็นชิ้นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของระบบปรับอากาศ ทำหน้าที่ถ่ายเทความเย็นหรือความร้อนภายในเครื่องปรับอากาศ ซึ่งวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการผลิตนี้ประกอบด้วยอลูมิเนียมและทองแดง โดยมีขั้นตอนการผลิตดังนี้ Fin Press การผลิตแผ่นฟินจะเริ่มต้นจากอลูมิเนียมฟินเป็นม้วนจะถูกแปรสภาพโดยเครื่องจักรทันสมัย ควบคุมการทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ เพื่อปั๊มเจาะรูและขึ้นรูปแผ่นอลูมิเนียมตามแบบที่กำหนด เพื่อนำไปประกอบเป็นครีบระบายความเย็นหรือความร้อน โดยการผลิตแผ่นฟินสามารถผลิตได้หลากหลายรูปแบบตามความต้องการ Hairpin Bender ท่อทองแดงม้วนจะถูกนำมาตัดตามขนาด และนำไปดัดตามแบบที่กำหนดด้วยเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพและมีความแม่นยำสูง หลังจากนั้นท่อทองแดงเหล่านี้จะถูกนำไปประกอบกับใบครีบอลูมิเนียม เพื่อทำหน้าที่ส่งความเย็นหรือความร้อนถ่ายผ่านผิวไปยังแผ่นครีบอลูมิเนียม Tube Expander ขั้นตอน Tube Expander เป็นการนำเอาใบครีบอลูมิเนียมและท่อทองแดงมาประกอบเข้าด้วยกัน จากนั้นจะขยายท่อทองแดงเพื่อให้อัดติดแน่นกับอลูมิเนียม เพื่อช่วยให้การถ่ายเทความเย็นและความร้อนจากท่อทองแดงมายังครีบอลูมิเนียมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น Cleaning Oven เป็นการไล่คราบน้ำมันและความชื้นให้ระเหยออกจากใบครีบอลูมิเนียม Part การผลิตข้อต่อ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อวงจรด้วยน้ำยา Brazing การเชื่อมข้อต่อทองแดงเข้าระบบด้วยการใช้ความร้อนในการหลอมละลายลวดเชื่อมที่อุณหภูมิสูงและสม่ำเสมอทำให้ปราศจากการรั่วซึมใดๆ Leak Test and Drying Oven ตรวจสอบรอยรั่วด้วยแรงดันลมแห้งสูงถึง สี่ร้อย ปอนด์ต่อตารางนิ้ว แขวนลำเลียงโดยระบบโซ่ต่อเนื่องเพื่อจุ่มลงในบ่อน้ำทดสอบรอยรั่ว เมื่อผ่านจุดนี้จะปล่อยแรงดันทิ้งและเข้าสู่เตาอบแห้งเพื่อไล่ความชื้นทั้งภายนอกและภายในระบบ Packing เมื่อผ่านการอบแห้งไล่ความชื้นแล้ว คอยจะถูกนำมาเป่าไนโตรเจนและอัดเก็บไว้ภายในระบบเพื่อกันความชื้นเข้า หลังจากนั้นจึงตรวจสอบความเรียบร้อยห่อกระดาษไว้รอขั้นตอนต่อไป การผลิตชิ้นส่วนโลหะ Shear Machine แผ่นเหล็กจะถูกนำมาแปรรูปเป็นชิ้นส่วนโดยเครื่องจักรทันสมัย ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ควบคุมการตัดเจาะอย่างรวดเร็วแม่นยำ ซี เอ็น ซี Hashing and Bending ชิ้นส่วนที่ผ่านการตัดเจาะแล้วจะนำมาขึ้นรูปหรือพับตามแบบที่กำหนด Painting เมื่อเป็นชิ้นงานตามแบบที่กำหนดแล้วจะนำเข้าสู่ระบบล้าง ชิ้นส่วนโลหะต่างๆจะถูกลำเลียงเข้าไปชำระล้างคราบฝุ่นและคราบไขมันด้วยน้ำยาที่พ่นด้วยสเปรย์แรงดันสูง หลังจากนั้นจะนำไปเคลือบผิวด้วยสารเคมีฟอสเฟตเพื่อป้องกันสนิมอีกชั้นหนึ่ง หลังจากนั้นจึงล้างด้วยน้ำสะอาดและเข้าอบแห้ง เมื่อชิ้นงานสะอาดแล้วจะถูกลำเลียงเข้าสู่ขั้นตอนการพ่นสีด้วยระบบไฟฟ้าด้วยสีฝุ่นอีพ็อกซี่โพลีเอสเตอร์ ที่ถูกพ่นจากปืนพ่นสีที่มีประจุไฟฟ้าแรงดันสูงช่วยให้สีติดแน่นทั่วทุกซอกมุมของชิ้นงานโลหะ เมื่อผ่านขั้นตอนนี้แล้วชิ้นงานจะเข้าสู่เตาอบอินฟราเรดที่มีอุณหภูมิความร้อน สองร้อย องศาเซลเซียส เพื่อทำให้สีฝุ่นละลายเคลือบติดกับแผ่นชิ้นงานโลหะโดยมีความหนาของสี หกสิบถึงแปดสิบ ไมครอน หลังจากผ่านการอบแล้วจะมีการตรวจเช็คเพื่อดูความเรียบร้อยความเรียบของชิ้นงานเพื่อรอการประกอบต่อไป การประกอบเครื่องปรับอากาศ การประกอบเครื่องปรับอากาศแยกได้เป็นสองประเภทดังนี้ การประกอบคอยล์เย็น ชิ้นส่วนต่างๆที่ถูกเตรียมไว้จะนำมาประกอบเข้าด้วยกันจนเป็นแฟนคอยล์ เมื่อเรียบร้อยแล้วจะถูกนำไปทดสอบค่าไฟฟ้าและเสียงในห้องทดสอบบนสายพานการผลิต เมื่อผ่านเรียบร้อยแล้วจะบันทึกผลการอ่านค่าไว้เป็นมาตรฐานบนแฟนคอยล์ทุกตัวจึงมั่นใจได้ว่าเครื่องปรับอากาศ Eminent ทุกเครื่องผ่านมาตรฐานการตรวจสอบทุกขั้นตอน การประกอบคอยล์ร้อน จะนำชิ้นส่วนและอุปกรณ์ต่างๆมาประกอบเข้าด้วยกันบนสายพานการผลิต ซึ่งในแต่ละขั้นตอนจะมีการตรวจคุณภาพเพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องปรับอากาศ Eminent ทุกเครื่องได้ผ่านมาตรฐานการทดสอบเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นจะนำไปบรรจุหีบห่อเพื่อรอการส่งต่อไป การควบคุมคุณภาพสินค้า ถือเป็นหัวใจสำคัญในการผลิตโดยบริษัทได้ให้ความสำคัญและตั้งเป็นมาตรฐานการตรวจสอบไว้อย่างเข้มงวดตามกฎเกณฑ์ข้อบังคับของระบบที่บริษัทยึดถือ เช่น ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพัน ซี อี Mark Demco Certification อี เอ็ม ซี Certification ซี บี Test Certificate การรับรองจากโครงการประหยัดพลังงานเบอร์ ห้า และมาตรฐานอุตสาหกรรม หรือมอก ด้วยมาตรฐานและการรับรองเหล่านี้ ย่อมเป็นที่ยืนยันได้เป็นอย่างดี ถึงมาตรฐานระดับสูงของเครื่องปรับอากาศ Eminent ทุกรุ่น ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้า บริษัท Eminent Air ประเทศไทยจำกัด จะยังคงยึดมั่นและรักษามาตรฐานการผลิต เพื่อสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานระดับสูง และส่งออกจำหน่ายไปยังลูกค้าทั่วทุกมุมโลก Eminent เย็นทั่วไทย ก้าวไกลระดับโลก